สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้สาวเจ้ย สู้ <laughs> ป่าเขาโขกเขาป่าค่ะมื้อนี้ลองมาเลาะเบิงเห็ดขมเด้อค่ะ เด้อกะ ได้ยินข่าวว่าออกค่ะจะสิออกหลายออกน้อยแต่มากก็เห็นแล้วแหละค่ะ พี่น้องมื้อนี้วันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาหกหกบอกแทนบาวิดเลย นะมาขอเลย
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับทุกทุกท่านครับผม มา
ที่ว่า
หาของขมครับ เห็ดผึ้งขมครับผม มาป่ายูคานี่เป็นอื่นไปไม่ได้นอกจากเห็ดผึ้งขม
กำลังออกนะคะอืม
นี่ครับดอกตุ้มๆ
อืม
กำลังงามครับพี่น้อง
อืม นี่
นี
กำลังอ้วนตุปุติปิเลย
่
อืม
ฮะ
โอ้ยกำลังออกเป็นเงาเป็นเงาตัวนี้ นี่
นี
อืม่ อืม
พิกัดเฮามื้อนี้อยู่ไสสาวเจ้ย
มื้อนี้อยู่บ้านจานเตยลองมาอันนี้เบิ่ง
จันเตยครับ
เอฟซีเพิ่นบอก
จันเตยนี่ขึ้นสุวรรณภูมิ
สุวรรณภูมิ
จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
นี่
กำลังตูมครับพี่น้อง
เลือกเอา
เลือกเอาครับเอาดอกที่เอาได้ดอกน้อยเฮาก็บ่เอาดอกพี่น้อง มา
เลือกเอาโต้ที่อันนี้
เลือกเอาครับ
นี่
ก็ ก็บ่แม่นว่าออกออกออกไปทั่วเด้อพี่น้อง
ออกบางโซน
ออกเป็นบางโซนครับ
เพราะว่าเฮาเลาะมาโซนหลายโซนแล้ว
แม่นครับออกเป็นบางโซน เอาง่ายๆออกออกเป็นบางล็อกของเพิ่นของที่เพิ่นปลูกต้นยูคานั่นล่ะครับ
อันนี้ อันนี้ก็กระสอนสดเลยนี่รุ่นนี้
นี่นี่ล่ะคำละดอกพอดีเลย
กระสอน ของหาข้ามดอก
เนาะ
อืม
โอ้ยนั่นแหละคนกินปม
ได้บ่
ได้อยู่ครับได้อยู่
โอ้ยอย่าว่าสันว่าสีเด้อค่ะพี่น้องมาใกล้คันแม่นอันใดพอได้ก็เอาไปเถอะแหละ
แม่นโอ้ยชดเชยจากหมู่บ้าน
อืมว่ะ นี่คือน้ำอุ่น อืม โอ้ยเนาะ
เป็นเข็มอยู่หลายพี่น้องแต่ว่ามันเอาบ่ได้ดอก
คันแม่นได้สามหมื่นนี่ อัด เต็มตาได้หาบถึงปุ๋ยพาย
แม่น สา สร้างว่าแท้
หักสิ
<laughs> ว่าเป็นตะมันแท้หั่น
บ่เหลือ หักสิบ่เหลือ
ดอกพอดีครับดอกตาฮักครับ ตุมุติมิ
อืม
อ่ะ ผมบ่มั่นใจเด้อครับว่านี่เป็นเห็ดรอบแรกหรือว่ารอบสอง
ของบองนี้นี่ถือว่าใหญ่นี่
ดอกนี้ตรงครับ อวบ อืมเป็นตาเอายากเถอะละเฮ้ย
เออ หมดแดง
ดอกน้อยก็บ่เป็นหยังดอกมันเหตุสุดวิสัยต้องเอามานำกัน
โอ้ย หมดแดงครบ อืม
บ่เต็มตาดอกพี่น้อง <laughs> ปุ่นปุ่น
เหยียบเหยียบเหยียบ
มา ขอบคุณครับขาบวบครับขาใหญ่ก็ดอกเด้นี่
เห็นได้น้ำ
เห็ดอิ่มน้ำ โอ้ยพอ อันนี้ได้บ่นี่ นั่น
นี่นะบ่บ่
ครับ บ่ได้ติ
บ่บ่บ่
พี่เด้
บ่ได้
บ่ได้จักอันนะ
บ่ อือ
ตุ๊กตาล้มลุกครับ
อืม อืม
บ่เอาดอก หน่อยโพด โปกไว้
อืม
อีหยังล่ะคือหลุดปุกลุกลงสั่น พี่มามา
โอ้ยต้องคอยย่าง
ก็สิเหยียบแน่ล่ะพี่น้องเฮ็ดจังไดได้เนาะ
บ่เห็น
มันบ่เห็น
ไปพอได้เหลียวเลี่ยงเหลียวง่ายไป
แม่น สังเกตเด้อครับ พวกผมสิบ่เคลียร์ครับ อันเคลียร์นี่ดอกดอกน้อยตายเบิดเดินี่ พอเบิด เอาเท่าที่เห็นเห็นกะจังเอาครับ มามามา เอาเก็บก่อนได้ก็ได้ เอาจังใดล่ะนั่น อุ้ย
อันนี้ โอ้ขาเพิ่น
อุ้ย ขาอวบดี งามครับมื้อนี้เน้นความสวยงามครับพี่น้อง
ความน่ารักคือเจ้านี่ก็ปุกลุกอยู่นี่
นะ
เออ
คือตุ๊กตาหิมะนี่เนาะ
อืม
เฮ็ดตุปุอยู่พี่ มองนี้ได้บ่มันกันนะ
เดี๋ยวก็ดอกที่ใบได้ <laughs> เออ นั่นแหละตัวน่ะเก็บไปเรื่อยๆซ้ำเห็ดมันใหญ่
แม่น
แบบว่าบ่แน่ดอกที่เฮาไปบ่ถึงมันอาจจะใหญ่ไปเรื่อยๆล่ะ
ย่างก็ไปก็มาก็ใหญ่พอดีแหละครับพี่น้อง
รุ่นนี้ขี้โพนสวดคือเจ้าเลย
<laughs> เงินทวงคือเนาะ สวยงาม พี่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 
อาจหญ้าหน้าแซงก็น่าจะออกค่ะพี่น้อง ออก
แม่นครับแม่นแม่น
ออกเบิด น้ำค่ำใกล้เสนียดหมู่นั่นออกเบิด ออกเบิดแล้วแหละเพราะว่ามัน แบบลักษณะเดียวกันเบิดเลยแหม
แม่นครับ
ลักษณะฝนมาแห้ง
เอาเลย จับเลยครับ
อุ้ย
เอาได้บ่
โอ้ยอือพอ
<laughs> สองจิตสองใจว่าสิจับมือว่าจับนะ
ตัวนี้มือรุดเข้าไปบ่ได้
อันนี้อันนี้พ่อเอานะโอ้ยฝุ่นอยู่ข้างในก็มี
โอ้ตัวนี้งาม
งามงามงามอันนี้งาม
ไหตัวใด
โอ้ห่วย โอ้ของแถม
อันใด แดกแตกสะเลย
นี่คนบ่มีครับพี่น้อง มืออื่นบ่แน่ สาวเจยก็เก็บเพราะสาวเจยอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับ แดดก็ฮ้อนแล้วพี่น้อง หันเขาป่าอยู่ค่าย่ามใดนี่แม่นโลด ฮ้อนเอาทันทีเลย
มาพอเฮ็ดเพิงเหลืองขมิ้น
มา เห็ดผึ้งเหลืองครับพี่น้อง ของแซ่บอีกแล้ว
โอ้ยดอกใหญ่ๆ ออกเป็นหมู่นี่เด้อปกติเขาสิออกเป็นหมู่เด้นี่ เบิ่งขา เอ้ย
อุ้ย
ติงตึงเลย
ป๊าดทั่ว เหลืองอุยหุยเลยครับพี่น้อง
เหลืองขมิ้น
บ่ขมครับบ่ขม
บ่หวาน
ของแซ่บเลยเหรอนี่ แจ่ม มาดอกตูมครับมานี่พี่น้อง อื
อุ้ย
ม
โอ้ย
งามงามเด้พี่น้อง
ถูกแดดเหลื่อมผ้าค่ะแข็งปกโลกอยู่ โอ้ยขาแน่
เหลี่ยมภาพเลยพี่น้อง
มึง มึง
ขาน
อ่ะ
อุ้ยเอา ปาดโถ สะอ่อนขาเห็ดไหมพี่น้องกับสีไหม เห็ดเพิงขมิ้นครับ
เหลืองขมิ้น
งาม ถอนทับแล้วครับไม่ไหวแล้ว
เป็นลม แดดแห้งอีหลีบ่ไหวเฮ็ดเฮ็ดผงขมกับดอกหน่อยไปเฮือนแล้วค่ะพี่น้องไปเด้อไปเฮือนเฮา ไง